สวัสดีค่ะทุกคน พาทุกคนนะคะมาชมน้ำพุนะคะ สวยมากเลย ตรงนั้นก็จะเป็นโรงแรมนะคะ นี่จะเป็นเอ่อ mall นะคะ นักที่มอล สวยมากเลยนะคะ ที่ดูไบตอนคืนจะแบบว่า สวยงามนะคะ พวกตึกอะไรเงี้ยจะเป็นสีสันมีไฟอะไรต่างๆ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปดินเนอร์แล้วนะคะ หลังจากที่ช้อปปิ้งมานะคะ ไม่รู้สามีจะว่าอย่างไรนะคะ แบบเอาน้ำพุมาให้ชมจริงๆนะ ในคลิปวิดีโอนี้นะ นี่นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวลักขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย